แมวจรจัดถูกคนใจร้ายทำร้ายจนพิการ ทำให้มันขยับตัวอย่างยากลำบาก มันคาบอาหารที่อยู่บนพื้นขึ้นมาแล้วรีบไปซ่อนตัว เมื่อชาวเน็ตผู้มีจิตใจดีเห็นคลิปของมัน เขาตัดสินใจออกมาตามหามัน พอเห็นคนเข้ามาใกล้มันก็ตกใจกลัวและวิ่งหนี เขาก็รีบตามมันไปทันที แล้วพยายามเรียกหามัน แต่เขาตามมันไปไม่ทันและหามันไม่เจอ เขาตามมันอยู่ทั้งคืน จนวันรุ่งขึ้นพบร่องรอยของแมวอีกครั้ง คราวนี้เขาค่อยๆเข้าไปใกล้ๆ ในที่สุดเขาก็จับแมวได้ ในตอนนี้น้องแมวดูตกใจมาก และแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ยิ่งไปกว่านั้นน้องแมวยังดูสิ้นหวัง ไม่พยายามต่อต้านเขาเลยแม้แต่น้อย จากนั้นชายหนุ่มก็จับมันไว้ในกรงและให้อาหาร อาจจะเป็นเพราะหวาดกลัวมันเลยไม่ยอมกิน แววตาของน้องแมวทำให้คนเห็นรู้สึกเศร้าใจ มันอาจจะรับรู้ว่าชายหนุ่มกำลังพยายามช่วยมัน เมื่อมาถึงโรงพยาบาลสัตว์น้องแมวดูเชื่องมาก สัตวแพทย์ตรวจอาการอย่างละเอียด เจ้าแมวก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี มันยังรับรู้ถึงอ้อมแขนอันอบอุ่นของมนุษย์ สัตวแพทย์พามันเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ หลังจากดูผลเอ็กซเรย์ก็ทำให้รู้ว่าขาหน้าของมันถูกคนตั้งใจทำให้หัก ไม่กล้าจินตนาการถึงความเจ็บปวดของมันเลย แต่โชคยังดีสัตวแพทย์บอกว่ามันมีโอกาสกลับมาหายเป็นปกติ ชายหนุ่มพาน้องแมวกลับมาที่บ้านด้วย ช่วงแรกๆที่มาอยู่มันยังไม่คุ้นเคย ยังคงรู้สึกหวาดกลัวและซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะไม่ยอมออกมา เขาเตรียมอาหารพร้อมนมมาให้มัน เป็นครั้งแรกที่มันกินอาหารจนหมด และเริ่มยอมกินอาหารอื่นๆ เจ้าแมวชอบอ้อมแขนอุ่นๆของชายหนุ่มมาก มันยังทำหน้าตาออดอ้อนเขาด้วย แต่ถ้าเขาขยับตัวมันจะตกใจตื่นทันที ในตอนนี้เจ้าแมวมีชื่อแล้ว เรียกมันว่าฝูเป่า ข่าวร้ายในตอนนี้คือโรงพยาบาลสัตว์ที่นี่ไม่สามารถรักษาได้ ชายหนุ่มตัดสินใจพามันเดินทางไปรักษาที่ปักกิ่ง น้องแมวทำให้สัตวแพทย์ที่ปักกิ่งตกใจมาก ไม่คิดว่าจะมีคนใจร้ายขนาดนี้ สัตวแพทย์บอกว่าอาการตอนนี้ร้ายแรงมาก เพราะขาหน้าผิดรูปมาเป็นเวลานาน ทำให้กล้ามเนื้อข้างหน้าเสื่อมสภาพ ตอนนี้รักษากระดูกให้กลับมาเข้ารูปก่อน หลังจากนั้นค่อยทำกายภาพเพื่อให้กล้ามเนื้อกลับมาเป็นปกติ หากไม่ได้ผลก็ต้องผ่าตัด สัตวแพทย์ได้ทำการดามขาไว้ก่อน จากนั้นต้องใช้เวลานานในการทำกายภาพ ชายหนุ่มลงทุนซื้อรถเข็นให้มันใช้ทำกายภาพ เพราะขาหักเป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้อเสื่อมอย่างร้ายแรง การทำกายภาพเลยไม่ได้ผลเท่าไหร่ ชายหนุ่มกังวลว่าหากน้องแมวต้องผ่าตัด มันต้องเผชิญกับความเจ็บปวดอีกครั้ง แต่ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่น โชคดีที่เจ้าแมวตอนนี้มันสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มันใช้ชีวิตอยู่กับชายหนุ่มอย่างมีความสุข ไม่ต้องเร่ร่อนออกไปหากินเอง ไม่ต้องหิวโหยและยังมีเพื่อนใหม่ๆหลากหลายสายพันธุ์ เจ้าแมวตอนนี้ได้เป็นพ่อแล้ว มันใช้ชีวิตอยู่กับแม่เหมียวและลูกเหมียวอย่างมีความสุข ช่องเอดีหวังว่าทุกชีวิตที่ลำบากจะได้รับความเมตตา ขอบคุณชายหนุ่มที่มีจิตใจเมตตาสัตว์ และได้มอบชีวิตใหม่ที่มีความสุขให้แก่เจ้าเหมียว